ช่วงระหว่างพี่หรือว่ากล้องเนี้ยได้
ขึ้นได้ลงได้เอางี้ดีกว่า
ใช่
เพราะมันคือไฟรองไง
แต่ว่าเอาให้ดีก็ระหว่างกลางๆไป ไปไหน ไม่รู้โคตรคูลเดี๋ยวบิ้วหน่อยเว้ยบิ้วหน่อยเว้ย
ครับ
เอ้ยสุดยอดโอ้โห นี่ดีนี่ดีเดี๋ยวสีจัดให้ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว EP หน้านี่ต้องไปเจอกับลิซ่าละ
เฮ้ยลิซ่าแบ็คพิง
เออ
กล้องละเมอทำไมคุณเบาอ่ะลิซ่าอะไร
ลิซ่า black อะไร black and white
Backdrop
เป็นไงล่ะเจอ backdrop
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับสีน้ำจัดให้นะครับผม
อะไร
เอาไม่ใช่ช่องรายการใหม่
เดี๋ยวสีจัดให้
เดี๋ยวสีจัดให้
มึงไปเอาที่ไหนวะ เดี๋ยวสีจัดให้ครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดี๋ยวสีจัดให้ EP 2ทุกคนจะรู้ว่าเดี๋ยวสีจัดให้เนี่ยผมตั้งใจทำแบบว่าออนไลน์ แต่วันนี้ exclusive เลยเพราะว่าผมมาเจอพี่ก้องนะ
เฮ้ยเดี๋ยว EP หน้านี่ต้องไปเจอกับลิซ่าละ
เฮ้ยลิซ่าแบ็คพิง
เออ ลิซ่า
อะไรต่อ
ใช่ลิซ่าไง
อ้าวทุกคนวันนี้ผมมาช่วยน้องคนหนึ่งที่เขาติดต่อมานะครับผมน้องคนนี้น่ารักมากแล้วว่าผมบอกเขาทักมาแล้วบอกว่าพี่หนามช่วยหน่อยในการทำคลิปเดี๋ยวสีจัดให้ก็มาดูกันว่าวันนี้น้องเขาอยากให้ผมช่วยอะไรแล้วก็เดี๋ยวมาไปเจอตัวกันให้ผมเป็นคลิปพิเศษที่ผมพามาเจอตัวกันเลยตอนนี้ถึง 10,000 ที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเฮ้ย 10,000 แล้วเฮ้ย 10,000 แล้ว
เฮ้ย 10,000 แล้วอ่ะ
10,000 แล้ว
เฮ้ย 10,000 แล้วอ่ะ
นะไปที่สตูละเมอนะวันนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้ก่อนเพราะว่าผมตั้งใจแบบ
ชุดสไปเดอร์แมนป่ะที่เตรียมมา
มึงนี่รู้อะไรไม่ได้แล้วก็ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่แบบชุดแบบว่าพระเอกหน่อยอะไรเงี้ยนะสไปเดอร์แมนไปนะไป เฮ้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เวอร์ชันสไปเดอร์ตุ่มนะทุกคน ผมก็จะใส่ชุดแบบดีๆไปหน่อยแล้วพอถึงน้องแบบนี้ก็จะถอดเสื้อเลยก็เป็นชุดนี้เลยใส่หน้ากากอะไรเงี้ย ปั๊มเลย อะไรเนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
เฮ้สวัสดีครับผมสวัสดีแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ
วันนี้มาทำอะไรบ้าง
หนูมาถ่าย MV ค่ะ ไม่ใช่ MV สิวิดีโอของเพลง cover เฉยๆ
เอ้ยอย่างนี้ต้อง cover ของลิซ่าแล้วรู้สึกไงบ้าง
เอาจริงๆตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะไม่เคยทำงานกับพี่ๆเลย
คิดไว้ว่ารูปแบบการที่เราจะปล่อยคลิปไปเนี่ยมันจะแบบดีแค่ไหนเราทำเต็มที่ไหมหรือว่า
อ๋อก็คงเต็มที่แหละใช่ค่ะ
งานนี้แบบเต็มที่ที่สุดนะ โอเคนะครับผมอ่ะฝากผลงานฝากอะไรหน่อยมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้ YouTube นะคะ ที่กำลังจะปล่อยเพลงที่มาทำที่นี่ก็คือ YouTube PTLM ค่ะ PRIITAILM ค่ะ
โอเค
IG ก็ PRITAILM
<laughs>
PRIITAL.XXI ค่ะ
เฮ้ยสีน้ำยังไงต่อวะ
เอาอยู่แล้วอยู่ไหนอะ
สีน้ำ อยู่ได้กูพูดจะจบแล้วมึงไม่ยอมออกมาดิ
คุณเห็นนี่หรือเปล่า
ขวดน้ำ
สไปเดอร์ตุงเมียกูเมียกูเมียกู
โอ้
ทุกคนจำผมได้ไหมครับสวัสดี FC น้องเหมียวนะครับผมรู้จักไหมเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ใคร
มองหน้าพี่ดิใช่ไหมมันมองต่ำมันไม่ดี
ใคร หนูมองหน้า
ไม่แบบกีตาร์หรือแบบตาไปเดี๋ยวนี้พี่ไปช่วยกันวันนี้จะทำอะไรที่ตั้งใจอยากทำมาทำอะไร
วันนี้ ถ่ายวิดีโอค่ะเพลง cover
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวสี
จัดให้ค่ะ
เอาทุกคนเรามาอยู่ในห้องอัดเสียงกันแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอัดของสตูละเมอนะก็มายืมสตูละเมอพี่ก้องหน่อยทุกคนนี่มาดูข้างหลังดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนต้องบอกเลยว่าหลายๆอย่างนี่คือน้องๆจัดมาดีมากนะดีแล้วคือเป็นคนที่แบบเก่งกันอยู่แล้วเนี่ยคือเอ้าไอ้เอ้าไอ้โอ้โห
กล้องทันเทพ
เอามาตั้งแต่ตอนไหนนี่
แนะนำชื่อก่อนแนะนำชื่อก่อน
ชื่อคิงครับ
ผมชื่อกล้องละเมอนะครับผมก็อาจจะแดงๆนิดนึงเพราะว่าผมอยู่ตรงหน้าหลอดไฟห้องเนี่ยก็จะติดไปด้วยแอร์นะครับ
เดี๋ยว
แอร์นิดนึงแล้วก็ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่รีวิวห้อง เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาสอนน้องๆมาแบบว่า train น้องๆในการแบบถ่ายวิดีโอในการจัดทรงจัดแสงอะไรเงี้ยให้มันแบบว่าดีขึ้นเราจะมาดูกันว่าคลิปวันนี้ของน้องเหมียวจะเป็นยังไงทุกคนอย่าลืมว่าคลิปนี้เราไม่ spoil เราให้ดูแบบการถ่ายทำเล็กๆน้อยๆแต่ใครที่สนใจอยากดูคลิปเหมียวเต็มๆจบคลิปนี้แล้วเนี่ยทุกคนสามารถไปดูคลิปเหมียวได้ตรงนี้ผมไปใต้คลิป description นะครับผมไปดูได้เลยแล้วก็โพสต์คอมเมนต์ไปดูว่าแสงที่จัดไฟมาแล้วจะเป็นยังไงในการแต่งสีเติมในการถ่ายรูปด้วยกันเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับผม
การตัดต่อเป็นไงอะพี่
น่าเน่าสุดแล้วน่าจะแบบกากสุดแล้วอันนั้นนะพร้อมแล้วไปกัน สองห้องแรกครับผมเรามาดู
ถวายบังคมเรียกคาสเด็จพอคิวปิดมันยิงสอนทำให้ลูกต้องเจ็บออกก็เห็นเธอแล้วอุทานว่า yeah ไม่คิดติดกับเพจว่าดวงใจลูกเลยเสร็จเธอ Since the day I met you I feel like falling in love เด็ดแม่แม่จะว่าอะไรไม่จะ get he give me everything yeah Go to wedding ring ให้เธอเป็น my king เป็นฉันที่ตายาย yeah you know what I mean สิ่งใดที่ต้องการที่ตัวพี่ใฝ่ฝันน้องจะให้ทันที คำมันว่าเธอนั้นเออถ้าเธอต้องการคนคนนี้จะเป็นคนที่ เธอแค่ทุกเม็ดที่เธอเล่นเอาไว้ในทุกๆเม็ดให้น้องเก็บไว้เอาให้ตัวเล็กที่มาเรียกพี่คนนี้ว่าพ่อ
เตรียมตัวมานานไหมเตรียมตัวมานานไหมแบบว่าซ้อมมากี่วัน
ซ้อมอะไรพี่ซ้อมร้องเพลงหรือว่า
ซ้อม
ถ่าย
อะไรให้กูก็ได้สักอันหนึ่งอะเอามา
ซ้อมร้อง2-3 วันอัดวันหนึ่ง
แล้วซ้อมถ่ายอะซ้อมถ่าย
ซ้อมถ่ายก็ตอนนี้
อ๋อซ้อมถ่ายตอนนี้เลย
เออ
กูถึงว่าเสียเวลาชิบหายเลย <laughs> รู้สึกไงกับการแต่งตัวสไปเดอร์แมนตกใจไหม
ตกใจ
คือแบบไม่คิดว่าจะแบบบ้าบอกระแตกอะไรขนาดนี้
ตกใจไม่คิดว่าจะแบบลากสไปเดอร์แมนมาทั้งตัวขนาดนี้
ฝากช่วงเดี๋ยวสีจัดให้หน่อยเชิญคนอารมณ์แบบว่าใครที่แบบเริ่มต้นทำ YouTube อยากทำวิดีโอก็ชวนให้พี่หน่อย
ก็ใครที่แบบว่าเริ่มต้นทำ YouTube นะคะก็ DM พี่สีมาได้เลยถามพี่สีได้เลยพี่สีเขาก็จะแปะช่องทางการติดต่อให้อยู่แล้วใช่ไหมใครอยากได้คำแนะนำนะคะก็คุยกับพี่สีเลยพี่สีใจดี
เดี๋ยวสีอะไรเดี๋ยวสี
จัดให้ค่ะ
จะพูดอะไรก็เชิญเธอถูกอยู่แล้วจำบุยจุยบุยบุยกับบุยสิบไป
ไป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  ไปไหน
ไปไหนไม่รู้
ไม่รู้โคตรคูลโย่บิ้วหน่อยเว้ยบิ้วหน่อยเว้ย
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยสุดยอดโอ้โห นี่ดีนี่ดีสุดยอด กูเจ็บหมดแล้วเนี่ยว่าอะไรจะห้ามมาเหมียว ไงคนหาให้ทุกคนติดตามคลิปเต็มด้วยผมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วผมคลิปเต็มอยู่ใต้ลิงก์โพสนะครับผมไปดูได้เลยฝากน้องเหมียวและดวงใจด้วยตอนนี้ sub เท่าไหร่แล้วอ๋อ30,000แล้วน้อง request มา4ก็จัดให้ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะมาเป็น EP 3หรือว่า EP 4หรือจะต่อไปก็สามารถทักมาหาผมได้เลยผมจะจัดให้ทุกคนแบบอย่างแจ่มอย่างแจ่มเห็นเสื้อผ้ากูไหมแจ่มมากโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปแรกก็ติดตามไปได้ผมจะไม่ได้ดูคนแรกนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี ครับผม
ไป
ไปเถอะครับ
นี่ครับ
เฮ้ยขอบคุณนี่ขอโทษรถดีรถดีนะขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
อะไรจังไรจังไรพี่ขอโทษนะ
ชิวพี่
เอานี่อัดอยู่เหรอ
อ้าวอันนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก